สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้หน้าตาช่างหน้าตาแปลกๆ ครับพี่น้อง บ่เคยเห็นนะครับ ช่างชุดนี้ก็เป็นศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ แต่ว่าเป็นช่างในเครือช่างไฟนะครับ บ่แม่นช่างปูนนะครับ บ่แม่นทีมงานช่างด่วนนะครับ แต่เป็นทีมงานช่างไฟนะครับ มามื้อนี้เพื่อที่จะ พี่น้องมาเบิ่งกันครับ นี่ มาดูครับว่าช่างเพิ่นจะทำอะไรวันนี้นะครับ มาฝังท่อนะครับ ฝังท่อเดินสายนะครับ เป็นไฟติดหัวเสาครับ ไฟติดหัวเสาหน้าบ้านนะครับ
แล้วคนไปวัด
นี่นะครับ นี่คือ ฝังท่อใส่เสานะครับ เดินสายไฟ ส่วนด้านล่างนี่ก็คือ เดินสายกันครับ เตรียมฝังท่อเดินสายนะครับ เป็นไฟส่องสว่างนะครับ ที่ติดหัวเสานะครับ เป็นไฟติดหัวเสานะพี่น้อง ยังบ่ทันได้มาเฮ็ดไฟเมนนะครับ ยังบ่ทันได้มาเฮ็ดตัวเสาตัวนี้นะครับ ยังบ่ทันได้ย้ายสายไฟ บ่ทันได้เตรียมไอ้หม้อไฟอิหยังนะครับ ตอนนี้คือมาติดไฟที่เสากำแพง เพื่อให้ช่างเพิ่นได้ฉาบนะครับ ติดท่อวางท่อแล้ว เดินสายแล้ว ช่างเพิ่นก็สิได้มาฉาบปิดนะครับ ฉาบปิดแล้วจั่งค่อยสิได้หาโคมไฟมาใส่นะครับ พี่น้อง หน้าบ้าน ก็จะมีความสวยงามในตอนค่ำคืนนะครับ แสงสว่างก็สิเห็น แนมมาแต่ไสก็สิเห็นนะครับ นี่คืออีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ ที่หลายๆ คนคาดว่าจะเกิดขึ้น แต่บางคนอาจสิคิดว่าใส่เป็นแบบไฟโซลาร์เซลล์นะครับ มาติดที่หัวเสาเลยนะครับ แต่ว่านี่คือเพิ่นก็เดินไว้ล่ะครับพี่น้อง เพิ่นเดินไว้ตามแบบของเพิ่นนะครับ คือมีสาย มีหลอด ตามแบบนะครับ ของกำแพงบ้านเนาะ ส่วนเฮาสิหาไฟโซลาร์เซลล์มาเสริม หรือว่ามาใส่แทนในโอกาสหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับ วันนี้ช่างเฟอร์นิเจอร์นะครับ เข้าหน้างานอยู่ที่ห้าคนนะครับ ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ของงานบิวอินภายในนะครับ กะเพิ่นกะเร่งของเพิ่นนะครับ เฮากะรอของเฮาเนาะครับเนาะ ดูความคืบหน้า ส่วนภายในใผอยากเห็นความคืบหน้าก็รอช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับ ลำเพลินออฟฟิเชียล เพิ่นสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ส่วนทีมงานหลังบ้านบ่ถ่ายนะครับ ตั้งแต่มีช่างบิวอินเข้าแล้วนะครับ ที่ช่องบ่าวโทนบ่ได้ขึ้นไปถ่ายด้านบนให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งกันนะครับ ก็คือว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเพิ่นเนาะครับเนาะ ถ้าเกิดว่าเพิ่นอยากเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีได้เบิ่ง กะให้เป็นช่องของเจ้าของบ้านเพิ่นเองนะครับ เฮาเป็นบุคคลที่คอยดูแลความเรียบร้อยภายนอกนะครับ ความปลอดภัย ก็คือขอเก็บพื้นที่ภายในให้เป็นพื้นที่ของเพิ่นนะครับ นี่คือความคืบหน้านะครับ ที่คอยอัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแต่ละมื้อช่างเพิ่นมาเฮ็ดอิหยังให้เบิ่งแน่นะครับ ดีนะลมมันไปทางพุ้น ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจหน่อยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ